Believe the time is ours forever.
เอาละครับผมสวัสดีทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์แล้วผมกลับมาอีกครั้งกับคลิปรีวิวประจำสัปดาห์ใหม่ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์มิวเปิดใหม่นะครับผมมิวซามูไรนะฮะคุณผู้ชมครับโอ้โหชื่อออกแนวญี่ปุ่นเลยนะฮะเซิร์ฟนี้นะครับผมเปิดใหม่เป็นเซิร์ฟแรกนะคุณผู้ชมครับเปิดวันที่ 13 พฤษภาคมนะครับผมนั่นเองจุดเด่นในเซิร์ฟนี้ก็คือจะมีฟรีราชาเติมเงินนะครับผมใครที่ติด top ราชาเติมเงินนะครับผมรับไปเลยนะฮะเติมฟรี500 บาทนะครับผมโอ้โหนี่กิจกรรมใหม่ในเซิร์ฟนี้เลยนะครับผมแจกเพชร500 ล้านนะครับผมในกิจกรรมไลค์แชร์นะครับส่วนของจัดแจกฟรีครั้งแรกนะครับมีอุปกรณ์บวก15ให้เราหุ้ยเมื่อกี้อะไรเด้งขึ้นมาโอ้โหเพชรเด้ง1 นาทีได้รับ 500,000 ครับคุณผู้ชม <laughs> ที่ผมยืนออนไลน์มาเนี่ยผมได้1 ล้านแล้วนะ ของจะแจกฟรีอุ้ยมีอุปกรณ์แบบเป็นรูปใหม่ด้วยอ่ะของแจกฟรีอุปกรณ์ครับบวก15เป็นขั้น10ครับทุกคนฮะมีอุปกรณ์2มือแล้วก็มีเคียวนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์นะฮะขั้น10ตำนานกระบี่ปลอมนะฮะบวก15ให้เราด้วยนะครับมิวซามูไรเซิร์ฟเวอร์นี้เรียกได้ว่าจัดจ้านเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้เป็นของปกตินะครับ off 2% Lucky Critical นะฮะแจกมาขั้น10ครับแล้วก็จะมีสัตว์ขี่ผลไม้500ลูกทุกสีนะครับเพชรล็อกเนี่ย 1,000 ล้านนะครับผมอันนี้เป็นรอยเท้าครับทุกคนฮะใส่ไปเลยครับรออะไรล่ะนี่อันนี้เป็นปีกแฟชั่นครับผมชุดแฟชั่นแจกมาฟรีครับกล่องอะไรเอ่ยอันนี้เป็นกล่องฉายาครับผมแจกมา5กล่องให้เราฟรีนะฮะแล้วก็จะมีพวกกล่องปีกชุดแฟชั่นด้วยนะครับนี่เขาบอกว่ากระเป๋าของคุณเต็มนะฮะ ไม่แปลกใจว่ากระเป๋าเต็มนะครับของแจกเยอะสักขนาดนี้นะครับมีพวกของแฟชั่นของพื้นฐานแจกประมาณนี้เลยนะครับผมจะลองใส่พูดที่เขาแจกมาให้เราฟรีครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาดูก่อนกิจกรรมในคาน่าจะมีของแจกเพิ่มเติมผมว่าแล้วนะครับของแจกในคาแจกแบบหนักมากอ่ะมีมุกข้ามประสบการณ์เหรียญข้าม quest ผลไม้แจกมาอีก 1,000 ลูกครับทุกคนฮะแล้วก็จะมียันด้วยครับผมใส่เลยนะยันตัวนี้บวก5นะครับไล่ล่า10ครับตัวนี้เป็นยันอุปกรณ์ขั้น1ครับมี off ปกติเลยนะ off พื้นฐานเลยแสดงว่าแจกยันแบบนี้เนี่ยเซิร์ฟนี้ไม่ได้เวอร์วังนะครับโอ้โหแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับทุกคนฮะมีหลายคนเลยคอมเมนต์เข้ามาว่า อยากจะให้รีวิวเซิร์ฟจีนนะครับซึ่งตอนนี้ผมหาเซิร์ฟจีนยังไม่ได้ครับใครมีส่งมาให้ผมด้วยในเพจนะฮะเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ทุกคนนะครับผมส่วน ถ้าใครยังไม่มีข้อมูลกับเซิร์ฟจีนครับเดี๋ยวผมจะหามารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันแน่นอนนะฮะโปรดรอกันอีกนิดนึงนะครับผมอันนี้เป็นยันที่แจกมาในเซิร์ฟเวอร์มิวซามูไรนะครับถ้ายันแจกมาแนวนี้ผมว่าไม่น่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวแบบเวอร์วังอลังการผมว่าเฮ้ยมันโอเคนะเซิร์ฟแนวแจกหนักสมดุลนะฮะมีมุกข้ามประสบการณ์ผมกินไปแล้วเมื่อกี้นะครับแล้วก็จะมีเหรียญข้าม quest นะครับมีสัตว์ขี่แจกมาสวยมากแล้วก็พูดตัวใหม่เขาแจกมาด้วยนะผมว่านะ เขาต้องแจกกูดีๆมาให้เราแน่ๆเลย แล้วอุปกรณ์สวยมากทุกคนดู อุปกรณ์สัตว์ขี่ภาพสีม่วงอ่ะโอ้ยังสวยอ่ะ ตัวนี้เป็นออฟธรรมดานะครับผมออฟบวก 2% ออฟพื้นฐานนะครับเขาแจกมาขั้น6บวก20ไล่ล่า80 เลย อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เราก็จะมีเซตพูดนะฮะแมวเจ้าสำราญฟรีชั้น1นะครับตัวนี้เป็นตัวไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับมีความเสียหายธาตุ 20% นะฮะแล้วก็จะมีคุณสมบัติพิเศษบวก 2% บวก lucky critical ด้วยรออะไรครับ เราใส่เป็นพูดตัวใหม่เลยแล้วกันนะฮะทุกคนครับผม <laughs> แจกมาฟรีสักขนาดนี้อันนี้อะไรหรออุปกรณ์เลื่อนขั้นนะครับผมเฮ้ยเป็นภาพแปลกๆนะเขาเขียนบอกเลยว่าเป็นอุปกรณ์เลื่อนขั้นนะครับกำกับเป็นมิวซามูไรเป็นภาษาญี่ปุ่นครับทุกคนฮะอุ้ยทำมาสวยมากเลยอ่ะเป็นเอกลักษณ์ของเซิร์ฟเวอร์มิวซามูไรนะครับอุปกรณ์เลื่อนขั้นนะฮะเป็นตัวคล้ายๆกับว่ารูปภาพญี่ปุ่นนะครับผมจะใส่พวกของแจกฟรีกันก่อนนะครั้งแรกนะครับไอตัวสกีตัวนี้แจกมาให้เราด้วยนะครับเป็นมังกรฮ่องเต้ตัวอัปเกรดใหม่ล่าสุดแล้วก็จะเป็นตัวมังกรนินนะครับออฟโหดมากตัวนี้ max option ผมนี่แจกมาครบเซตเลยนะหมาป่าคาดีแลกก็แจกมาครับทุกคนแล้วก็แจกมังกรแลมเบอร์ด้วยนะครับออฟ max นะ4ตัวนี้คืออุ้ยแจกโหดมากอ่ะ4ตัวนี้แบบคือตัวเทพเลยนะรวมกลุ่มน่าจะมีครับเซตนี้เป็นเซตตัวอัปเกรดสัตว์ขี่นะครับผมกับเซตพูดเนี่ยที่เขาแจกมาแบบยังโหดเลยนะครับอย่างเช่น2ตัวเนี้ยเขาก็แจกมาตัว
สรุปแล้วคือจะมีพวก
นินกายนะครับผมตัวนี้เพิ่มความเสียหายธาตุ 20% ความเสียหายปกติ 10% นะครับบวกออฟธรรมดา 2% ด้วยออฟยอดเยี่ยมนะครับเขาก็แจกมาให้เราเซต 2% ที่มีออฟพื้นฐานที่โอเคเลยเซตนี้สกีพูดแจกมาเซิร์ฟนี้นะครับผมเรียกได้ว่าปั้นตัวได้เลยครั้งแรกพร้อมด้วยอุปกรณ์ขั้น6บวก20ไล่ล่า80ให้เรารูปภาพสีม่วงสวยมากเขาก็จะแจกมาให้ฟรีนะครับผมโอ้โห แจกมาได้แบบสมบูรณ์แบบมากเลยนะครับผลไม้เขาก็แจกเพิ่มมาด้วย 1,000 ลูกนะครับของแจกเพิ่มเติมก็จะเป็นพวกของอัปเกรดตัวพื้นฐานความสำเร็จชื่อเสียงนะครับนี่ฮะรออะไรขออนุญาตนะครับทุกคนฮะแต่งตัวก่อนครับปีกเขาแจกมาเยอะซะเหลือเกินอดใจไม่ไหวที่จะต้องแต่งตัวหล่อๆก่อนไปรีวิวนะฮะผมจะใส่เป็นชุดเป็นเบสบอลแล้วกันนะครับผมนี่เป็นไงล่ะ เรียบร้อยยันใส่ไปแล้วนะครับผมมุกข้ามประสบการณ์ก็กินไปแล้วเหรียญข้าม quest เราก็ข้ามไปแล้วนะครับเผื่อเราจะใส่อุปกรณ์ได้นะฮะ Magic Crystal แจกมาหรือเปล่าครับผมเกิดใหม่ได้ถึงคลาสหนึ่งเมื่อกี้ผมหาก่อนMagic Crystal ไม่มีในนี้นะหรือว่าเป็นตัวนี้นะครับคริสตัลปักปรุงอ๋อตัวนี้เป็นตีบวกอุปกรณ์ขั้นสูงนะครับ Magic Crystal ยังไม่มีนะเพราะฉะนั้นเราเกิดใหม่ได้คลาสหนึ่งในตอนนี้นะครับส่วนกิจกรรมในคารายละเอียดนะครับผมที่สำคัญนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับทุกคน ในส่วนรับของรายวันนะครับเขาก็แจกมาเป็นกันแตกเป็นถุงช้อปปิ้งเป็นปีกแฟชั่นของแรกของตีบวกนะครับสูงสุด7วันเนี่ยได้รับเป็นกล่องนะครับผมหิน แกนเวทฟื้นสตินะฮะตัวนี้ก็ใครที่ล็อกอินครบจะได้รับไปนะครับมีเติมเงินครั้งเดียวด้วยนะฮะนี่เป็นเอกลักษณ์ของ Mu ซามูไรนะครับผมเขาบอกว่าไอเทมนี้เป็นบัตรเลื่อนขั้นอุปกรณ์สัตว์ขี่เขียนกำกับมาอย่างชัดเจนแล้วก็จะเป็นอุปกรณ์เลื่อนขั้น3นะครับผมใครที่เติมเงินในโปรโมชั่นเติมเงินครั้งเดียวนะครับผมจะได้รับเป็นอุปกรณ์นะฮะสัตว์ขี่นะครับครบนะฮะจำนวนที่เพชรกำหนดนะครับโอ้โห เย็ดเข้ <laughs> ฟ้า โอ้โห อุปกรณ์สัตว์ขี่ที่มีชื่อว่าฝ่ามือม้านะครับบวก option สีเขียวมาอย่างโหดเลยฮะทุกคนบวก20และล่า80ให้เราด้วยตัวนี้เป็นของยัดในขี้โกงได้เลยนะฮะตัวนี้ใครที่เป็นเทพทูนะครับรับไปเลยนะครับสูงสุดไอตัวสูงสุดเนี่ยเติมครบกี่เพชรวะเนี่ยหน่วยน่าจะ5ล้าน51ล้านนะครับผมใช่ไหมหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านใช่51ล้านเติมเงินครั้งเดียวนะคุณจะได้รับอุปกรณ์โคตรมหาปลัยสัตว์ขี่นะฮะ option ยอดเยี่ยมโหดที่สุดนะครับแล้วก็เติมเงินครั้งเดียวได้รับเพชรนะครับผมของอันนี้เนี่ยมันเขียนกำกับบอกอยู่เขาบอกว่าเป็นบัตรแรกสัตว์ขี่เติมเงินนะครับผมกำกับมาด้วยนะฮะชัดเจนเลยนะครับบัตรแรกพูดเติมเงินนะครับอันนี้ก็บอกว่าเป็นบัตรแรกยันเติมเงินนะครับคือแบบดีมากอ่ะเขาเขียนกำกับให้คนที่เข้ามาเล่นเนี่ยไม่ได้งงครับทุกคนเนี่ยไอ้ตัวนี้เป็นบัตรนะแล้วก็จะมีรูปภาพเอกลักษณ์ของ Mu ซามูไรนะครับผมเฮ้ยโอเคนะดีมากเลยเนี่ยถ้าทำมาแบบนี้นะครับทำให้เราเข้าใจง่ายนะเนี่ยในเติมเงินสะสมก็จะได้รับเช่นกันนะครับเป็นเซตพูดที่โหดมากกว่าเดิมเพิ่มความเสียหายมา 15% บวกด้วยออฟคุณสมบัติออฟ 5% นะครับผมใครที่เติมเงินสะสมครบจะได้รับไปนะโอ้โหสุดยอดเติมเงินสะสมครับ7วันได้รับเป็นชุดแฟชั่นลึกลับครับ SP บวก 8% เนี่ยทำให้เราแบบอยากจะเติมแล้วก็เอามาใส่ดูว่ามันคืออะไรนะครับใช้จ่ายสะสมนี่ได้ประมาณนี้นะฮะแต้มเติมเงินเอามาแลกของได้ด้วยนะครับ แลกเป็นมุกค่าประสบการณ์แลกเป็นมิตรภาพของเรือเล็กนะครับแล้วก็แลกเป็นเครื่องประดับต่างๆนะฮะในแต้มเติมเงินนะครับส่วนไฮไลท์คือราชาเติมเงินครับทุกคนราชาเติมเงินจะได้รับเป็นอันนี้เขาบอกว่าเมื่อใช้งานจะได้รับเพชรนะครับได้รับเป็นเพชรนะครับแล้วก็ราชาในตำนานนะตัวนี้ในหลายๆเซิร์ฟเอามาเป็นราชาเติมเงินกันนะครับแล้วก็จะเป็นพวกสัตว์ขี่เทพนะฮะตัวนี้น่าจะออฟแม็กแล้วก็โหดมากนะครับนี่ฮะตัวพูดนินกายราชาเติมเงิน1นะครับ <laughs> ไม่อยากจะบรรยายเลยว่าทุกคนดูเอาเองนะครับว่าออฟคุณสมบัติยอดเยี่ยมของเขาเนี่ยออฟเขียวเรียกว่าเป็นออฟเขียวแล้วกันว่ามันโหดสักแค่ไหนนะครับทุกออปชันเกือบทุกออปชันบวกมา 5% นะครับแล้วก็แต่ละออปชันเนี่ยมีทุกอย่างเลยป้องกันหลบหลีกเพิ่มความเสียหาย SP แม่นยำโจมตีเป็นเลิศมองข้ามป้องกันนะฮะมีสะท้อนความเสียหายบอกด้วย 5% นะครับผมดีนะเนี่ยไม่มีเลือดเด้งนะครับ ตัวนี้ราชาเติมเงินผมว่าเฮ้ยมันต้องอย่างนี้ใช่ไหมราชาเติมเงินมันธรรมดาได้ซะที่ไหนนะครับเขาก็แจกพวกอุปกรณ์หรือว่าไอเทมสำหรับเลื่อนขั้นอุปกรณ์มาด้วยใครที่ติด top ราชาเติมเงินรับไปเลยนะครับแล้วก็ราชาสายฟรีนะครับผมนี่ฮะคือกิจกรรมที่เขาบอกว่าใครที่ติด top ราชาสายฟรีจะได้รับเป็นเติมเงินฟรีในคราถัดไปนะครับก็ ใครที่ติด top ราชาในรอบนี้รอบหน้าก็จะเติมเงินให้ฟรีนะครับประมาณ500ในอันดับที่1อันดับที่2ก็จะประมาณ300นั่นเองนี่คือกิจกรรมที่เขาเน้นย้ำนะครับอันนี้คือ choice แรกของเติมเกี่ยวกับภูตนะฮะที่ก็บอกว่ามีบัตรแลกภูตด้วยนะแต่ว่าต้องใช้เป็นภูตตัวเก่ามาแลกเพื่อเลื่อนหรือว่าเพิ่มความสามารถในภูตด้วยเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เพิ่มขึ้นเป็น off 5% นะครับตัวนี้ก็มีเติมเงินรายวันเองนะ เติมเงินรายวันก็มีนะครับแต่ว่าโหดขึ้นคือใช้2ใบนะครับแล้วก็ภูตก็จะโหดขึ้นตัวนี้เป็น off 5% บวก lucky critical ด้วยเพิ่มความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้นมาตามลำดับนะครับสูงสุดก็จะมี 20% นะครับผมแล้วก็ off เขียว 5% นะฮะแล้วก็ต่อไปครับผมภูตฟรีมีภูตฟรีด้วยอันนี้คือไอเทมฟาร์มนี่ไงแลกได้ด้วยนะครับ ของฟรีเนี่ย มันจะได้ off 2% off เขียวนะ off ขาวนะครับก็จะเป็นดูดซับแค่ 10% คือมันต่างกันประมาณ5% ต่างกัน 5% ของเติมกับของฟรีนะครับแล้วก็จะมีสัตว์ขี่เติมนี่สัตว์ขี่เติมนะฮะเราดูไม่ได้ครับทุกคนมันน่าจะโหดขึ้นคล้ายๆกับภูตนะครับคล้ายๆกับภูตน่าจะต่างกันไม่เยอะนะครับอันนี้ของฟาร์มมาแลกได้นะครับนี่เป็นไงของฟาร์มของเติมมีแยกเป็นอย่างชัดเจนนะครับอันนี้เป็นยันเติมเงินครับนี่แหละคือหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะดูนะฮะส่วนบัตรแลกยันก็จะมีในเติมเงินนะครับส่วนยันตัวสูงสุดเนี่ยผมจะให้ดูนะครับตัวนี้เป็นยันบวก20ไล่ล่า80อุปกรณ์ขั้น99นะครับทุกคนฮะแล้วก็จะมี option ที่โหดมากเลย ไม่อยากจะบรรยายเลยว่า option มันโหดสักแค่ไหนนะครับคุณสมบัติยอดเยี่ยมตอนนี้นะทุกคนครับมันเพิ่มเข้ามามี off 2% มีพลังป้องกันแบบโหดมากอะพลังป้องกัน 2% บวกพลังป้องกันเลเวลตัวละครด้วยอะโอ้โหมองข้ามป้องกันแล้วก็มีฟื้นฟู SP ด้วยนะครับมาจนได้ option เลือดเด้งนะฮะ <laughs> โอ้โห ฟื้นฟูนะครับผมก็คือเลือดเด้งนั่นแหละนะครับเป็น op ที่บางเซิร์ฟเวอร์เอามาใช้งานนะครับเวลาตีกันเลือดจะเด้งขึ้นตอนนี้ก็มีในเซิร์ฟเวอร์มิวซามูไรนะครับในยันเติมเงินนะยันฟรีก็มีด้วยนะครับแต่ว่ามันน่าจะได้ op ที่แตกต่างจาก op เขียวนั่นเองนะครับแล้วก็ op SP นั่นแหละ SP เพิ่มขึ้นนะครับ SP เลือดเด้งนะฮะก็อย่างอื่นก็จะเป็นแลกปีกนะครับโดยเป็นของฟาร์มนะเขาเขียนกำกับเลยว่าเนี่ยไอเทมฟาร์มนะเอามาแลกปีกได้เอ้ยชัดเจนครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้ทำมาดีมากนะครับของแลกของเติมของฟาร์มแยกให้เราแบบได้ดูแบบชัดเจนเลยนะครับผมว่าเฮ้ยสุดยอดจริงๆนะครับแลกปีกเนี่ยมีทั้งหมด9 choice ให้เราเลือกแลกนะครับโดยใช้ ไอเทมฟาร์ม 5,000 ชิ้นต่อ 1 ปีกนะครับกำกับอยู่ที่ 30 ปีกต่อวันนะฮะเทศกาลเท่าตัวมอบของขวัญหมดแล้วเหรอโอ้กำลังสนุกเลยอ่ะรีวิวเซิร์ฟนี้ผมรู้สึกว่าสนุกนะของแจกฟรีเพชรเด้งสายฟรีสายเติมนะครับผมชัดเจนเข้าใจง่ายนะครับตามที่รีวิวเลยครับผมเซิร์ฟ1เปิดใหม่วันที่ 13 นะฮะในเดือนพฤษภาคมนี้ใครสนใจในเซิร์ฟเวอร์แนวนี้ก็สามารถลองดาวน์โหลดมา test มาเล่นกันได้นะครับเซิร์ฟเวอร์มิวซามูไรนะฮะอย่างอื่นก็จะเป็นพวกรวมกงล้อหมุนนะครับรวมเนี่ยก็มีแลกด้วยนะเป็นไอเทมตามนี้เลยทุกคนนะครับแล้วก็จะมีกงล้อหมุนที่ให้เราเลือกแลกได้นะครับมีกงล้อหมุนประมาณนี้ครับผม โอ้โหมีบัตรแลกอุปกรณ์เลื่อนขั้นเต็มเลยอ่ะของฟาร์มก็มีในกงล้อหมุนด้วยนะครับทุกคนฮะร้านค้าผมว่าน่าจะเป็นของปกตินะใช่เลยครับก็จะเป็นของที่เราสามารถช้อปปิ้งไอเทมบางอย่างที่สำคัญก็ซื้อมาอัปเกรดตัวละครได้แต่เพชรเด้งเยอะนะ7 ล้านแล้วตอนนี้ผมยืนรีวิวครับทุกคนแล้วก็อันสุดท้ายคือของ drop monster ว่ามีอะไรบ้างเขาบอกว่าของฟาร์มเนี่ยก็ไปแลกได้หลายอย่างปีกภูตฟรีภูตฟาร์มก็มีแลกได้สัตว์ขี่นะครับผมจะลองมาตีดูว่าเราจะได้อะไรมีกิจกรรมต่างๆมากมายด้วยนะมีบอสเกิดเขาก็ชี้บอกกำกับอย่างชัดเจนเลยนะครับของ drop มีเพชรด้วยอ่ะนี่ทุกคนดู เนี่ยของ drop มีเพชรแล้วก็ของเลื่อนขั้นอุปกรณ์ครับอันนี้อะไรเอ่ยบัตรเลื่อนขั้นอุปกรณ์สัตว์ขี่2นะฮะก็ drop ครับของ drop เยอะนะของเลื่อนขั้นอุปกรณ์ผมตีแป๊บเดียวได้มา105ชิ้นเฮ้ยอะไรอ่ะบัตรเลื่อนขั้นอุปกรณ์สัตว์ขี่1เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะบัตรเลื่อนขั้นสัตว์ขี่4นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์เลื่อนขั้นขั้น3นะฮะนี่เป็นเพชรใช่ไหมเมื่อสังหาร monster ได้รับโอกาสไอเทมนี้หลังจากใช้งานจะได้รับ10เพชรอันนี้เป็นเพชรนะครับ นี่ไงไอเทมฟาร์มก็ drop นะครับผมได้มาประมาณ35ชิ้นแล้วอันนี้อะไร คู่มือวัยรุ่นส่งมอบกิจกรรมหรือเปล่าครับตัวนี้ โอเคของ drop ก็ผมว่ามันไม่ได้น้อยแล้วก็ไม่ได้มากเกินไปนะแค่ผม skill โดยใช้กำปั้นตีอ่ะก็ drop ในตัวของผมเนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะก็ประมาณนั้นนะครับผมคลิปรีวิวนะตามที่ผมรีวิวให้ดูเลยใครที่ชื่นชอบเซิร์ฟแนวเนี้ยสามารถลองดาวน์โหลดมา test มาเล่นกันได้นะครับแล้วก็ monster เนี่ยเยอะเป็นพิเศษด้วยให้เราฟาร์มเนี่ยสนุกมากเลยนะครับเนี่ยฮะดูตีแบบเด้งเข้าตัวรัวๆครับผมทุกคนฮะ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับผมป่ะคลิปรีวิวประจำสัปดาห์นี้กับเซิร์ฟเวอร์มิวซามูไรนะครับผมท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยผมจะได้หาเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดใหม่นำมารีวิวคุณผู้ชมได้ test ได้เล่นกันอยู่แบบนี้เรื่อยๆนั่นเองขอบคุณที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะฮะคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ